สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู เรียกว่าปู่ฤาษีพญานาคนะครับ ปู่ฤาษีนาคราช ผมว่าองค์นี้สวยที่สุดเลยนะครับ ก็จะให้เวลาเพื่อนๆ 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ หรือแคปภาพ ส่งเข้าในไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ หรือเอาไปนั่งดูที่โต๊ะอาหารเปิดแอร์เย็นๆ นั่งดูที่ห้างจิบกาแฟนะครับ นั่งดูที่ห้างเย็นๆจิบกาแฟก็ได้ ขยายให้ดูอีก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ผมคิดว่าการออกแบบเนี่ยสวยมากนะครับ เพราะว่าฐานพญานาคเป็นสีเขียว แล้วก็เสื้อเป็นสีเขียว หมวกสีเขียว หนวดสีเทา แต่ตัวก็เป็นทองแดง แต่ก็สวยอะ แปลกเนาะ นี่ก็อีกองค์หนึ่ง นี่ก็อีกองค์หนึ่ง หมดแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กดติดตามช่องนี้เพื่อนๆก็จะได้รับการอัปเดตแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีเมื่อผมโหลดคลิปใหม่เสร็จ เป็นคลิปที่มีของเก่ากว่าหายากกว่าราคาแพงกว่า โหลดเสร็จปุ๊บได้ดูปั๊บ คนไหนที่กดติดตามนะ มันจะแจ้งเตือนไปที่กระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆแบบเรียลไทม์ติ๊งๆนะครับ โหลดคลิปเสร็จ9โมงดู9โมงโหลดคลิปเสร็จตี2ได้ดูตี2โหลดคลิปเสร็จตี5ได้ดูตี5โหลดคลิปเสร็จ9โมงเช้าได้ดู9โมงเช้าทันทีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับ